คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำนะครับ วันศุกร์ที่เก้านะครับผม สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ เอฟ ซี มิตรรักนะครับจากทางช่องนะครับเม็ดเดียวแอดคิมก็ได้อยู่ที่ศูนย์นะครับผม นะครับผมได้อยู่ที่ศูนย์นะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับในบ้านของแอดก็จะเจาะให้ด้วยนะครับศูนย์สอง นะครับ เม็ดเดียวศูนย์เจาะศูนย์สองนะครับบางท่านบอกว่าไม่เคยถูกสักงวดเลย นะครับแอดก็ไม่รู้จะหันสรรหาคำไหนมาพูดนะครับพี่พี่น้องนะครับบอกว่าไม่เคย งวดก่อนก็ตัวรองห้าเจาะศูนย์ห้านะครับผมเราก็ไม่ให้ค่าคนที่ อ่าเขาไม่ใช่ เอฟ ซี เราเนาะนะครับอาจจะผ่านๆมานะครับ เม็ดเดียวศูนย์นะครับเจาะศูนย์สองนะครับ ถูกทั้งประเทศนะครับพี่พี่น้องเนาะอ่าเม็ดเดียวก็มาตัวเจาะก็ใช่ บอกว่าไม่ถูกเลยงวดที่ก่อนก็เข้าศูนย์ห้านะครับโอ้โหเห็นคอมเมนต์เอ็นนี่มาไอ้คิวก็จะไม่ใส่ใจหรอกเพราะว่าเขาเป็นคนจิตตก นะครับเราก็จะไปให้ค่าเขา นะครับก็แสดงว่าเขาไม่ใช่ เอฟ ซี ของแอดนะครับผมส่วน เอฟ ซี ของแอดน่าจะพลาดยากนะครับ โอเคนะครับก็เลขธูปบารมีเหรียญปู่สวงนะครับหกสี่นะครับมาห้าสี่บางท่านจัดลงจัดขึ้นนะครับก็ได้มีความโชคดีก็คอมเมนต์อยากมาชม เลขธูปนะครับต่องวดแอดก็จะมาจุดให้พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันเราลุ้นเราชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับก็จะเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคาดานะครับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาขอโชคขอหวยคาถาพระคาดาก็จดไว้แคปไว้ เพื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคนะครับในวันพระนะครับยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกา จริยายนะสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสวติ โหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะ เสยยะทีทางหุรูหุรูสวาหายะสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วเอดมินก็จะของดใช้เสียง ให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวง ก็ขอบุญบารมีปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดออกในขณะนี้ออกมาตรงตาม แนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่ เก้า สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัย กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นอาจแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นก็จะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับสามารถเข้าไปรับชมติดตามได้เผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกัน ก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นด้วยนะครับสักเก้าสองเก้านะครับถ้าเห็นเป็นตัวไหนนะครับ ก็สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยท่านครับเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ